การรอจนกว่าตัวเองจะพร้อมเป็นหนึ่งในอุปสรรคใหญ่ที่ขัดขวางการลงมือทำและการเติบโตของคนเรา โดยเฉพาะเมื่อเรามีเป้าหมายหรือความฝันที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างแต่กลับรู้สึกว่า เรายังขาดคุณสมบัติ หรือความพร้อมที่จะเริ่มต้นเสียทีหลายครั้งที่เราเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้เราจะคิดว่า ถ้าฉันพร้อมกว่านี้ ถ้าฉันมีความรู้มากกว่านี้ ถ้าฉันมีทรัพยากรมากกว่านี้ ฉันจะทำมันได้ดีขึ้น ซึ่งความคิดเหล่านี้อาจทำให้เราผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ และสูญเสียโอกาสสำคัญที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ 1. ความคิดเรื่องการรอจนกว่าพร้อม ข้ออ้างหรือการเตรียมตัว การรอจนกว่าคุณจะรู้สึกพร้อม ไม่ใช่สิ่งที่ผิดเสมอไปแต่ในหลาย ๆ ครั้งมันก็กลายเป็นข้ออ้างที่ทำให้เราไม่ลงมือทำจริง ๆ ความคิดที่ว่า เราต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดก่อนจะเริ่มทำหรือเราต้องมีสิ่งต่าง ๆ ที่ครบถ้วน เพื่อที่จะทำให้การลงมือทำเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบมักจะทำให้เราเผลอลืมไปว่าในชีวิตจริงนั้น ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบมาตั้งแต่ต้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องเริ่มจากการลงมือทำและการเรียนรู้จากการลงมือทำนั้น เองที่ทำให้เราพร้อมมากขึ้นในระยะยาว ถ้าคุณรอให้ตัวเองพร้อมจนถึงที่สุดคุณจะพบว่ามันจะไม่มีวันมาถึงหรอก เพราะความรู้สึกพร้อม เป็นสิ่งที่ผันแปรและไม่แน่นอนอาจเป็นความรู้สึกที่เกิดจากความกลัวที่จะล้มเหลว หรือไม่มั่นใจในตัวเองการรอจนกว่าจะพร้อมคือการทำให้ตัวเองไม่กล้าที่จะก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายแม้ในความจริงจะมีโอกาสมากมายที่สามารถคว้าได้หากเราพร้อมที่จะเสี่ยง และเริ่มลงมือทำ 2. การลงมือทำก่อนทำให้เราเรียนรู้และพัฒนาเร็วขึ้น ในขณะที่เรารอที่จะพร้อมมากขึ้น เราก็ไม่ได้เรียนรู้จากการกระทำจริง ๆ แต่ถ้าเราลงมือทำก่อน เราจะได้เจอกับสถานการณ์จริงที่ทดสอบความสามารถของเรานั่นคือโอกาสที่จะได้เรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และพัฒนาไปทีละขั้น การลงมือทำในตอนนี้ช่วยให้เราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้เร็วขึ้น และแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ดีขึ้น เมื่อเราเจอกับสถานการณ์นั้นอีกครั้งในอนาคต นอกจากนี้การลงมือทำยังทำให้เราได้ประสบการณ์ที่มีค่า ซึ่งไม่สามารถหาได้จากการเรียนรู้เพียงแค่ในทฤษฎีการทำสิ่งต่างๆ โดยไม่รอให้ตัวเองพร้อมนั้นทำให้เราเห็นว่าไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบในโลกนี้ทุกอย่างสามารถปรับปรุง และพัฒนาได้เมื่อเราเริ่มต้น และเมื่อเราผ่านกระบวนการนั้นไปแล้ว เราจะรู้สึกว่า เราพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ในอนาคตมากขึ้น 3. ความกลัวและความไม่มั่นใจ อุปสรรคใหญ่ที่ต้องเอาชนะความกลัวที่จะล้มเหลว หรือความไม่มั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญเมื่อลงมือทำสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราคิดว่าเรายังไม่พร้อมหรือไม่มีประสบการณ์เพียงพอแต่ความกลัวเหล่านี้เป็นเพียงความคิดที่กีดกัน เราไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าการตัดสินใจที่จะลงมือทำในขณะที่ยังรู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจนั้นเองที่ทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะจัดการกับความกลัวและเติบโตเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น จำไว้ว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบแต่เป็นส่วนหนึ่ง ของการเรียนรู้และการพัฒนาบ่อยครั้งที่คนเราไม่กล้าทำอะไร เพราะกลัวที่จะล้มเหลวแต่ความล้มเหลว ไม่ใช่สิ่งที่น่าเกลียดมันเป็นสัญญาณว่า เราได้ลองทำและมีโอกาสที่จะแก้ไข และปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมการไม่ทำอะไรเลยนั้นแหละที่เป็นการพลาดโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโตไปในทางที่ดีขึ้น 4. ทำเลยการเรียนรู้จากการกระทำจริงทุกคนเคยมีความรู้สึกว่า ถ้าฉันทำตอนนี้ไม่ทันเวลาแล้ว หรือตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุด แต่หากเราลองทบทวนให้ดีจะพบว่าการรอคอยจนถึงเวลาที่ดีที่สุด แทบจะไม่เกิดขึ้นเลยการลงมือทำตั้งแต่วันนี้คือการที่เรากำลังก้าวไปข้างหน้า โดยไม่ต้องรอเวลาหรือรอให้ทุกอย่างในชีวิตสมบูรณ์แบบการเริ่มต้นในตอนนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของสิ่งที่ต้องทำและช่วยให้เราวางแผนเพื่อทำให้มันดีขึ้นในอนาคต ยิ่งเราเริ่มลงมือทำเร็วเท่าไรเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะปรับปรุงสิ่งต่างๆ ได้มากขึ้นเท่านั้น และความสำเร็จที่เกิดจากการกระทำจริงนั้น ย่อมมีความหมาย และคุณค่ามากกว่าความสำเร็จที่เกิดจากแค่การคิดหรือวางแผนเพียงอย่างเดียว 5. การลงมือทำยังช่วยให้เราเป็นผู้นำในชีวิตตัวเองคนที่ลงมือทำก่อนมัก จะเป็นคนที่สามารถนำตัวเองไปสู่เป้าหมายได้เร็วกว่า เพราะการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหมายความว่า เรากำลังเป็นผู้ควบคุมเส้นทางชีวิตของตัวเองไม่รอให้โอกาสเข้ามาหาเราหรือรอให้เราพร้อมทุกอย่างก่อนเท่านั้น แต่เราจะเป็นคนที่สร้างโอกาสด้วยการลงมือทำในตอนนี้มันคือการกระทำที่ทำให้เรามีอำนาจ ในการกำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองแทนที่จะปล่อยให้โอกาสผ่านไปหรือปล่อยให้ความไม่พร้อมมาหยุดยั้งเรา 6. การลงมือทำเส้นทางสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญ เมื่อเราตัดสินใจที่จะลงมือทำทันทีไม่รอจนกว่าตัวเองจะพร้อมสิ่งที่ตามมาคือกระบวนการเรียนรู้จากการทำจริง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เรากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่เราทำบ่อยครั้งที่หลายคนพยายามหาทฤษฎีหรือแนวทางที่จะทำให้แน่ใจว่าตนเอง พร้อม ก่อนจะเริ่มทำอะไรบางอย่างแต่สิ่งที่เราควรเข้าใจคือการที่จะเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ได้มาจากการอ่านหนังสือหรือการศึกษาจนหมด แต่การฝึกฝนและการทำอย่างต่อเนื่องเท่านั้น ที่จะทำให้เรากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้จริง ฮ่าฮ่าลองนึกถึงนักกีฬาหรือนักดนตรีที่ประสบความสำเร็จพวกเขาไม่ได้ฝึกฝน จนมั่นใจว่าจะทำได้ถูกต้องทั้งหมดแล้ว จึงลงมือแข่งขันหรือแสดงคอนเสิร์ตแต่พวกเขาฝึกซ้อม และลงสนามแข่งขันจริง ๆ ตั้งแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบ และการลงมือทำอย่างต่อเนื่องทำให้พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาด และปรับปรุงตัวเองจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในที่สุด ทุกการกระทำทุกครั้งที่เราลองทำอะไรใหม่ ๆ แม้จะยังไม่ประสบความสำเร็จในครั้งแรก หรือยังมีข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขล้วนเป็นการฝึกฝน และสร้างทักษะที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาไปสู่ระดับที่สูงขึ้น การรอจนกว่าตัวเองจะพร้อม จึงเป็นการหลีกเลี่ยงการเรียนรู้ที่แท้จริง และยิ่งเราลงมือทำเร็วเท่าไหร่โอกาสในการพัฒนาทักษะก็ยิ่งมากขึ้น 7. การสร้างความมั่นใจในตัวเองจากการลงมือทำ การลงมือทำคือการสร้างความมั่นใจในตัวเองอย่างแท้จริง ความมั่นใจไม่ได้มาจากการคิดหรือเตรียมการล่วงหน้า แต่เกิดขึ้นจากการที่เรากล้าเผชิญกับความท้าทาย และจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ การที่เราเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย หรือยากลำบาก และสามารถผ่านมันไปได้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และความเชื่อมั่นในตัวเองในที่สุด หลายครั้งที่เรารู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ แต่พอเริ่มลงมือทำเรามักจะพบว่า เรามีความสามารถมากกว่าที่คิดทั้งจากการที่เราผ่านอุปสรรคหรือความยากลำบากไปได้และการที่เราได้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่า เราเติบโตขึ้นและมีความมั่นใจมากขึ้นในตัวเอง การลงมือทำช่วยให้เราเข้าใจว่า ไม่มีอะไรที่จะสมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มต้นทุกสิ่งล้วน ต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้การปรับตัวและการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ และลงมือทำไปพร้อมกับการพัฒนาเราจะรู้สึกว่าเรา พร้อมในทุกย่างก้าวที่เดินไปข้างหน้า 8. ผลลัพธ์ที่ได้จากการลงมือทำมากกว่าผลลัพธ์ที่คาดหวัง หลายครั้งที่เรากังวลกับผลลัพธ์ที่ได้จากการลงมือทำโดยคาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จ ในทันทีหรือได้สิ่งที่ต้องการในระยะเวลาอันสั้น แต่ในความจริงผลลัพธ์จากการลงมือทำไม่ได้มาเพียงแค่ในรูปแบบของความสำเร็จ หรือความล้มเหลวเสมอไปสิ่งที่เราจะได้จากการลงมือทำในทุกๆ ครั้งคือการเรียนรู้และการพัฒนาทักษะที่เป็นประโยชน์ ในระยะยาว แม้ว่าในบางครั้งผลลัพธ์ที่ได้อาจไม่ตรงตามที่คาดหวังแต่กระบวนการเรียนรู้จากการกระทำต่างๆ จะนำไปสู่การพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ ทั้งทักษะการแก้ปัญหาการตัดสินใจหรือการบริหารเวลา ซึ่งจะทำให้เรามีความสามารถในการรับมือกับความท้าทายในอนาคตได้ดีขึ้น และบางครั้งผลลัพธ์ที่ไม่สมบูรณ์นั้น ก็อาจทำให้เราได้ค้นพบแนวทางหรือทางเลือกใหม่ ๆ ที่เราคาดไม่ถึงการลงมือทำแม้ในช่วงที่ยังไม่พร้อม จึงเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ค้นพบสิ่งใหม่ ๆ ที่อาจนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต 9. การเอาชนะความกลัวด้วยการลงมือทำหนึ่งในอุปสรรคใหญ่ที่สุดในการลงมือทำคือ ความกลัว ความกลัวที่จะล้มเหลว ความกลัวที่จะทำผิดพลาด หรือความกลัวที่ตัวเองอาจไม่สามารถทำสิ่งนั้น ได้การเอาชนะความกลัวเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่า เราต้องขจัดความกลัวออกไปหมดแต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับมันและกล้าที่จะทำสิ่งที่กลัว การลงมือทำในขณะที่เรากลัวหรือไม่มั่นใจทำให้เราฝึกฝน การจัดการกับความกลัวและไม่ยอมให้มันขัดขวางการเดินหน้าของเราเมื่อเราทำสิ่งที่กลัวไปเรื่อยๆ เราจะพบว่าในที่สุด เราสามารถเอาชนะความกลัวเหล่านั้นได้และกลายเป็นคนที่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ โดยไม่ถูกขีดขวางด้วยความกลัวอีกต่อไป การกล้าเผชิญกับความกลัวไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเติบโตขึ้น แต่ยังช่วยให้เราได้พบกับโอกาสใหม่ๆ ที่อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นหากเรายังคงรอให้ตัวเอง พร้อม เสียก่อน 10. การลงมือทำเป็นการสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จ การลงมือทำไม่ใช่แค่การกระทำในครั้งเดียว แต่เป็นการสร้างนิสัย ที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้า ในทุกๆด้านของชีวิต เมื่อเราตัดสินใจที่จะไม่รอให้ตัวเอง พร้อม แต่ลงมือทำในทันทีสิ่งนี้จะกลายเป็นนิสัยที่ติดตัวเราไปทุกที่ทุกครั้งที่เราเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทายการลงมือทำจะเป็นสิ่งแรกที่เรานึกถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเรียนหรือเรื่องส่วนตัวก็ตาม การสร้างนิสัยนี้หมายถึงการทำสิ่งที่สำคัญให้สำเร็จแม้ในวันที่เราไม่รู้สึกว่าเรา พร้อม หรือไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีการทำสิ่งที่ยากหรือไม่สบายใจในครั้งแรก อาจจะลำบากแต่เมื่อเราฝึกฝนมันบ่อยๆ มันจะกลายเป็นกิจวัตรที่เราสามารถทำได้ โดยไม่รู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจอีกต่อไป สิ่งนี้จะช่วยให้เราเติบโตและสามารถทำสิ่งใหม่ๆ ได้เร็วขึ้น เพราะมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราไปแล้ว 11. ลงมือทำทันทีและทำให้ดีที่สุด แม้จะเป็นการเริ่มต้นในช่วงที่เรายังไม่พร้อม แต่มันสำคัญมากที่เราจะต้องทำให้ดีที่สุด ในทุกครั้งที่ลงมือทำการทำให้ดีที่สุด ไม่ได้หมายถึงการทำให้มันสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก แต่หมายถึงการทำอย่างเต็มที่ในขณะนั้น การทำให้ดีที่สุดหมายถึงการใช้ความสามารถที่เรามีในตอนนี้ และนำมันไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร เราก็จะได้เรียนรู้และเติบโตจากมัน การมุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆ ให้ดีที่สุด ในตอนนี้จะช่วยให้เราเตรียมตัวได้ดีกว่า เมื่อเรากลับไปทำมันอีกครั้ง ในอนาคตแม้เราจะยังไม่ได้รับผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบในตอนแรก แต่ความพยายามและการลงมือทำด้วยใจจริงจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราก้าวหน้าไปในทุกๆ การกระทำ 12. เรียนรู้จากการลงมือทำ ความผิดพลาดเป็นครูที่ดีที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดจากการลงมือทำคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดแม้ว่าจะรู้สึกว่า ยังไม่พร้อมหรือไม่มั่นใจ แต่มันคือการเผชิญหน้ากับข้อผิดพลาด และการปรับตัวเพื่อให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปความผิดพลาด ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เราถอยหลังแต่เป็นการแสดงให้เห็นว่า เรากำลังทำอะไรใหม่ ๆ และกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น การเรียนรู้จากความผิดพลาดไม่ใช่แค่การมองเห็นว่าทำอะไรผิดแต่คือการรู้วิธีปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาในครั้งต่อไป เมื่อเราเรียนรู้ที่จะยอมรับ และเรียนรู้จากความผิดพลาด เราจะกลายเป็นคอนอที่มีความยืดหยุ่น และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้การเข้าใจว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาจะทำให้เราไม่กลัวที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ๆ เพราะเรารู้ว่ามันคือการเรียนรู้และการเติบโตที่แท้จริง 13. ผลประโยชน์ระยะยาวจากการไม่รอจนกว่าจะพร้อม ผลลัพธ์ที่เราได้รับจากการลงมือทำไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในระยะสั้นเท่านั้น แต่ยังมีผลประโยชน์ ในระยะยาวที่สำคัญการลงมือทำเป็นการสร้างมูลค่าตัวเองในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะใหม่ๆ การสร้างเครือข่าย การเพิ่มความมั่นใจ หรือแม้แต่การเรียนรู้การจัดการกับความล้มเหลวทุกประสบการณ์เหล่านี้คือทรัพย์สินที่มีค่า ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับเราในอนาคต การที่เราไม่รอจนกว่าจะพร้อม ก็เหมือนกับการลงทุนในอนาคต เพราะทุกการลงมือทำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ล้วนช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับชีวิตของเราอย่างค่อยเป็นค่อยไปการลงมือทำแม้ในช่วงที่เรารู้สึกไม่พร้อมจะช่วยให้เราเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้น และนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตที่ยั่งยืน 14. ความสำคัญของการลงมือทำในโลกที่มีการแข่งขันสูง ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันเราไม่สามารถรอจนกว่าจะพร้อม ได้เพราะความพร้อมไม่เคยมีอยู่เสมอไปและในบางครั้งการอาทำให้เราเสียโอกาสที่อาจไม่กลับมาอีกการลงมือทำในเวลานี้แม้จะไม่สมบูรณ์แบบมักจะทำให้เราอยู่ในเกม และยังสามารถปรับปรุงไปตามระยะเวลาการลงมือทำไม่ใช่แค่การเริ่มต้นแต่ยังเป็นการแสดงถึงความพร้อมที่จะเผชิญกับโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความสามารถในการปรับตัวและความกล้าที่จะเริ่มต้นแม้จะไม่พร้อมจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เราอยู่รอด และเติบโตในโลกที่มีการแข่งขันสูง สรุป การลงมือทำโดยไม่รอจนกว่าตัวเองจะพร้อม คือทางเลือกที่ทำให้เราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์จริงสร้างความมั่นใจในตัวเอง และพัฒนาทักษะต่างๆ ที่จะช่วยให้เราเติบโตและประสบความสำเร็จ ในระยะยาวการรอจนกว่าจะพร้อมมักทำให้เราเสียโอกาสและพลาดการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ดังนั้นการลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น สามารถรับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้น และเติบโตไปสู่ความสำเร็จในที่สุด